สวัสดีครับท่านผมบารอนนี่ครับและ Vindictus นะครับ Vindictus เนี่ยเป็นเกมใหม่นะครับที่ทาง Garena Thailand ได้เอาเข้ามาตามที่เห็นมาน่าจะเป็นเกมแนว MMORPG นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาลองเล่นนะครับไม่ได้รีวิวนะโอเคเริ่มเลย ก่อนอื่นเขาก็จะให้เราตั้งรหัสผ่านอย่างน้อย หกตัวอักษรเหรอโอเคนะครับ ผมก็จะตั้งไปแล้วกัน โอเคครับเมื่อเราตั้งเสร็จแล้วเราก็จะได้เลือกตัวละคร
เฮิร์ก ช่างตีเหล็กหนุ่มผู้ซึ่งตีความโกรธแค้นของเขาใส่ลงไปในเหล็กกล้าเพื่อออกตามหาบิดาผู้หายตัวไป เฮิร์กฉีกร่างศัตรูที่อาจหาญมาขวางทางของเขาด้วยดาบขนาดใหญ่และชำแหละพวกมันราวกับเป็นแค่ชิ้นเนื้อแม้ความฉุนเฉียวของเขาจะทำให้เขาดูเหมือนคนบุ่มบามแต่นั่นคือวิธีการที่เขาใช้รุกเข้าหาศัตรูและสัตว์ร้ายจำนวนไม่น้อยที่พยายามโค่นเขาลงแต่พวกมันกลับต้องพบจุดจบอันน่าสยดสยองสัญชาตญาณของเขาไม่เคยผิดพลาดมีศัตรูมากมายที่ถูกเขาหลอกล่อว่าจะสามารถโค่นเขาลงได้แต่ก่อนที่จะรู้ตัวร่างของพวกมันก็ได้ถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆความโหดเหี้ยมเป็นสิ่งเดียวที่เฮิร์กยึดถือและสิ่งนี้ได้นำพาเขาเข้าสู่เส้นทางแห่งการทำลายล้างทุกอย่างให้ราบคาบ เฮิร์กช่างตีเหล็กหนุ่มผู้ซึ่งตีความโกรธแค้นของเขาใส่ลงไปในเหล็กกล้าเพื่อออกตามหาบิดาผู้หายตัวไป
เอา ทำไมมัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมก็นึกว่ามันจะพูดจบแล้วก็จะจบนะครับพูดซ้ำเดิมเลย โอ้โหมีการอธิบายมีการอธิบายชื่อตัวละครเอ้ยอธิบายตัวละครนะครับเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ เป็นภาษาไทยก็โอเคเลยนะครับต่อมาเราก็จะดูต้องดูทีตัวเลยไหมเนี่ย
เวลล่านักดาบหญิงผู้เดินทางมายังดินแดนแห่งนี้ดังสายลมที่พัดผ่านทะเลเพื่อออกตามหาอดีตที่หายไป เวลล่าวาดลวดลายผ่านสนามรบด้วยท่าระบำแห่งดาบคู่ซึ่งแสดงให้เห็นความพริ้วไหวและไหลลื่นในเพลงดาบของเธอท่า cross stance ของเธอพิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถในการป้องกันการโจมตีจากศัตรูที่แข็งแกร่งด้วยการขดตัวพร้อมโจมตีและสวนกลับศัตรูด้วยความแข็งแกร่งดุจงูพิษเปลี่ยนการโจมตีของศัตรูให้ส่งผลเข้าหาตัวพวกมันเองและจบลงที่ความตาย ฝูงศัตรูต้องหวาดกลัวเมื่อพวกมันไม่สามารถเดาทิศทางจากการโจมตีของพายุดาบที่เข้าฟาดฟันใส่พวกมันโดยไม่สามารถหยุดยั้งได้ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่แข็งแกร่งหรืออ่อนแอเวลาเดียวที่เธอจะหยุดพายุดาบนี้คือหลังจากปลิดชีพศัตรูด้วยเพลงดาบสุดท้ายเท่านั้น เธอเป็นปีศาจแห่งการหลั่งเลือดที่พร้อมจะใช้ทุกวิธีเพื่อสร้างสรรค์บทเพลงแห่งความเจ็บปวดขึ้นมาซึ่งทำให้เธอถึงกับสร้างอาวุธที่เรียกว่า Dual Chain Blade เพื่อจะใช้ฉีกร่างของศัตรูให้เป็นชิ้นๆการแสดงครั้งยิ่งใหญ่ของเธอกำลังจะเริ่มต้นขึ้นและโลกแห่งนี้จะต้องสั่นสะเทือน เวลล่า
อ๋อ เป็นตัวแบบอารมณ์ประมาณ ดี พี เอส นะครับ น่าทำ damage รัวๆส่วนตะลุงนี่ก็เป็นดาบใหญ่นะครับ ตามหาพ่อยังไงก็ไม่รู้ กลายเป็นนักฆ่าซะงั้น <laughs> โอเค แล้วเหลือกี่อาชีพอ่าเล่นได้ทั้งหมดตอนนี้นะครับ เป็นช่วง close beta นะ ก็คือ หก อาชีพนะครับ เราจะดูไหนอีกดี ดูอ่าพี่คนนี้แล้วกัน
คารอกชายหนุ่มที่มาพร้อมกับขนาดตัวอันยากที่จะเชื่อได้เขามาจากดินแดนที่ไม่มีใครรู้จักคารอกสามารถกระแทกศัตรูของเขาและป่นพวกมันให้แหลกละเอียดด้วยเสายักษ์ที่ถูกเหวี่ยงออกไปอย่างง่ายดายราวกับว่ามันเป็นแค่กิ่งไม้ธรรมดา ไม่ว่าศัตรูจะมีขนาดเล็กหรือใหญ่พวกมันจะเป็นเพียงแค่ตุ๊กตาเด็กเล่นสำหรับเขาเท่านั้น เขาคือเครื่องจักรแห่งการทำลายล้างทั้งการต่อยอันทรงพลังและพละกำลังที่เหนือมนุษย์หมัดของเขาเปรียบเสมือนค้อนยักษ์ที่ทุบลงไปบนทั่งเหล็กพละกำลังของคารอกคือทุกสิ่งที่ไม่มีสัตว์ร้ายตัวใดสยบเขาลงได้
อืม เป็นเหมือนใช้ใช้หมัดเป็นอาวุธนะครับ ไม่มีอาวุธที่แน่นอน นะครับ โอเค ต่อไปก็เอาตัวตัวนี้แล้วกัน
แลนชายหนุ่มกำพร้าผู้เดินทางมาจากทวีปที่ห่างไกล ทุกเส้นทางที่แลนผ่านเต็มไปด้วยคราบเลือดของเหล่าศัตรูที่ถูกสังหารด้วยคมดาบและหอกคู่ในแต่ละครั้งที่เขากวัดแกว่งอาวุธในมือเปี่ยมไปด้วยพลังอันยิ่งใหญ่และความรวดเร็วไม่มีที่สิ้นสุดดุจดังคลื่นยักษ์ที่ถาโถมเข้าใส่เหล่าศัตรู แม้แต่ในสถานการณ์อันเลวร้ายเขาก็สามารถที่จะยืนหยัดขึ้นมาเพื่อทำลายล้างศัตรูตรงหน้าให้สิ้นซาก ความว่องไวอันยากที่จะมีใครเทียบบวกกับความโหดเหี้ยมในสมรภูมิส่งให้เขาสังหารศัตรูมานับไม่ถ้วน และดูเหมือนว่ายังมีศัตรูอีกมากมายที่จะต้องสังเวยชีวิตให้แก่แลน
อืม ตัวนี้รู้สึกจะเป็นดาบคู่นะครับ แต่ ตอนแรกผมนึกว่าตัวนี้เป็นดาบคู่นะ แต่ตัวนี้จะเป็นเหมือนเป็นดาบแบบ มีโซ่อะเออ เหมือนแส้มากกว่านะครับ เป็นแส้คู่ นี่เป็นดาบคู่นะครับ อาวุธมันคล้ายๆกันนะ นี่น่าจะเป็นนักเวทนะ
อีวีจอมเวทหญิงจากดินแดนอันห่างไกลผู้ซึ่งมาปรากฏตัวอยู่ที่ชายฝั่งเมืองอีวีทำให้ศัตรูสับสนและตื่นตระหนกด้วยเคียวและคทาของเธอซึ่งสามารถควบคุมทั้งสนามรบด้วยความแข็งแกร่งจากคมเคียวและเวทมนต์อันทรงพลัง เธอจัดการศัตรูให้แหลกเป็นจุณด้วยศรเวทลึกลับพร้อมด้วยเวทแห่งการเผาผลาญนับไม่ถ้วนจากคทาแม้เธอจะดูนุ่มนวลอ่อนหวานและเยาว์วัยในสนามรบแต่หากศัตรูหน้าไหนประเมินค่าเธอต่ำไป มันจะได้พบกับบทเรียนอันแสนจะเจ็บปวดที่ไม่มีทางลืมได้ เธอถนัดในการใช้เวทมนต์ลึกลับทั้งหลายของเธอ ในการจัดการเหล่าศัตรูตรงหน้า หากแต่ถ้ามีศัตรูตัวใดหาญกล้าเผชิญหน้ากับเธอ สิ่งที่จะขวางพวกมันไว้คือ โกเลม เวทมนต์ลึกลับในการรวบรวมก้อนหินและสิ่งต่างๆเข้าด้วยกัน เวทมนต์ของเธอไม่ได้มีไว้เพื่อทำลายล้างเพียงอย่างเดียว แต่เธอสามารถใช้เวทมนต์สร้างเกราะคุ้มกัน รักษาหรือกระทั่งฟื้นคืนชีพทุกสรรพสิ่งจากความตาย อีวีเป็นดั่งแสงสว่างเจิดจ้าที่ส่องให้ความมืดมิดทั้งมวลสลายไป อีวีจอมเวทหญิงจากดินแดนอัน
ก็เป็นนักเวทนะครับใช้ได้ทั้งเคียวแล้วก็คาถานะโอเคมาดูตัวสุดท้ายครับ
ฟิโอนา นักรบหญิงผู้มาพร้อมโล่เหล็กกล้าและความมุ่งมั่นในภาระอันยิ่งใหญ่ที่เธอแบกรับไว้ ทักษะในการใช้ดาบควบคู่ไปกับโล่ของเธอ การรุกที่มั่นคง การป้องกันที่แม่นยำ และการโจมตีอันรุนแรง เป็นที่ประจักษ์แก่ทุกสายตาถึงความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ของเธอ ความสามารถในการอ่านเกมรบ และการโจมตีกลับอย่างฉับพลันทำให้เธอนำชัยชนะสู่มวลมนุษยชาติในการต่อกรกับเหล่าสัตว์ร้ายมานับไม่ถ้วน ราวกับว่าไม่เคยมีผู้ใดสามารถทลายการป้องกันอันแข็งแกร่งของเธอลงได้เลย เมื่อใดที่เหล่าศัตรูของเธออาจหาญพยายามทำลายกำแพงนั้น สิ่งที่พวกมันจะได้รับกลับไปคือค้อนเหล็กกล้าที่จะฟาดเข้าใส่พวกมันอย่างหนักหน่วง ฟิโอนาเต็มเปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณแห่งองครักษ์และมันไม่สามารถถูกทำลายลงได้ ไม่ว่าจากอะไรก็ตาม
โอ้โห แล้วก็ได้ดูคำอธิบายของตัวละครทั้งหกไปแล้วนะครับ ซึ่งมีตัวหนึ่งที่ถูกใจผมมากแล้วผมจะเล่นมันทันทีนะครับ ฟิโอน่านั่นเอง จัดเลย
ฟิโอนา
นะครับ ดาบโล่นี่ต้องบอกว่าต้องจัดจริงๆนะครับสำหรับผมนะ ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีดาบโล่แล้ว นึกว่าจะได้เล่นดาบคู่อะไรเงี้ย เออ หรือดาบใหญ่ น่าเชื่อ อ่า กดคลิกฟันนะครับ ใช้ ดับเบิลยู เอส เอ เอส ดี เดิน ทำไมเสียงมันดังวะเนี่ย คลิกซ้ายโจมตีเบานะครับ ขวาโจมตีหนัก เดี๋ยวนะ เสียงเบาจะเอ้ย เสียงดังจังวะ ไม่ใช่เสียงเบาอ๋อ เก็บอาวุธศัตรูมาได้ด้วยเว้ย อืม เฮ้ออะไรวะเนี่ย อืมเอาศัตรูมัดทุ่ม อ๋อเก็บพวกของ ตามตามฉากมาเป็นอาวุธก็ได้นะครับ โอเคสำหรับตัวนี้จะถ้ากด Space Bar จะเป็นการ ตั้งการ์ดนะครับ อ๋อเอามาทำไมเนี่ย นี่แน่ฟาดฟาดด้วยเก้าอี้ ฟาดด้วยเก้าอี้ อืม โอ้โหโอเคกดชิปวิ่งนะครับ อ้าว จับทรีฟาดได้ไหมเนี่ยไม่ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเกือบโดดลงไปแล้ว โอเคไปทางนี้ โอ้โหเตะดอกละเจ็ดร้อย ทำไมมันแรงกว่าใช้ดาบตัวเนี้ย เตะที อะไรหลุดออกจากตัวก็ไม่รู้ อืม โอ้โหเตะแรงมาก โอเคเราต้องสู้ใช่ไหมเนี่ยตกลง หืมแมงมุม โคตรเกลียด เลือดของบอสน่าจะอยู่มุมขวาหรือเปล่าวะ มุมซ้าย หรือเลือดเราก็ไม่รู้ แลนเจอร์เอือ แต่เราไม่มีไม่มีเกจเลือดของเราอะ อืมอืม อืม อืม ตายไหมยังไม่ตาย อืม โอ้โหบาริสต้ายิงมาครับ บล็อกอืมไม่เข้า ไม่ตายทีวะ อืมตาย อ้าวไม่ใช่ตายครับแค่เปลี่ยนมุมกล้องผมนึกว่าตายโถ่เอ้ย ไปไหนแล้วนั่น หืมหืมพังหมด มายินดีต้อนรับเลยตอนนี้ครับเนี่ย คนเขากำลังตื่นเต้น ตาย ระฆังตกทับอีกอืม ให้ซ้ำไหมลองไปซ้ำไหมซ้ำซ้ำ แมงมุมล้มต้องซ้ำ โอเคครับเราก็ได้แต่งหน้าตาเฉยเลย อ๋อตอนนี้ใช้ได้แค่สามแบบเหรอ อืมหางม้านี่แหละสุดยอด บอกขนาดตัวก็ได้นะครับ หน้าอก มีสีหน้าให้ดูด้วยอืม เฮ้ย อ๋อ <laughs> อืม โอ้โหชุดอลังการมาก โอเค ตั้งชื่อเลยแล้วกันนะครับ หน้าตาอย่างนี้แหละ มันเปลี่ยนโครงหน้าไม่ได้นะ เท่าที่หาดูนะครับ มันไม่สามารถเปลี่ยนโครงหน้าของตัวละครได้นะครับ โอเค สร้างโลด ครับ ผมก็จะขอข้ามข้ามพวก การพูดคุยแบบนี้ไปแล้วกันนะ โอเคครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศในเมืองนะครับ อยากรู้ทำไมเสียงมันถึงกระตุก แล้วทุกคนทำไมถึง ทำไมทุกคนเขาใส่ ผ้าคลุมกันอย่างเงี้ย หรือว่ามันยังโหลดไม่เสร็จเนี่ย โอเค แต่เสียงเนี่ย เสียงมันไม่ไหวแล้ว ดังมาก ปรับเสียงไงวะ อ๋อ ตรงนี้ ระบบเสียง เอาเบาๆอ่ะ โอเค นะครับก็อ่ะ คนอื่นเขากลายเป็นเสื้อผ้าธรรมดาแล้วนะครับแสดงว่าเมื่อกี้มันยังไม่โหลด เองส่วนใหญ่รู้สึกจะเห็น ดาบโล่ ดาบคู่ ใช่ไหม ไม่ใช่ดาบคู่สีแส้ ดาบแส้ เยอะนะครับ โอเคในเมืองก็จะมีของอ่า มีที่ขายของมี ร้านขายของอะไรเงี้ยนะ ก็ด้านกราฟิกนะครับผมคิดว่ามันก็ ไม่ได้จัดว่าเป็นเกมที่ กราฟิก โดดเด่นสวยงามอะไรมากนะเพราะว่า เท่าที่ เท่าที่ได้ยินมาก็คือเป็นเกมยุคเดียวกับ Dragon Nest นะครับ Dragon Nest น่าจะเป็นเกมยุคเดียวกันนะครับก็ซึ่งมันก็นานมาแล้วนะ กราฟิกก็เลยอาจจะดู ไม่ทันสมัยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับดูกันที่ gameplay แล้วกันว่ามันน่าเล่นสนุกอะไรไหม โอเคผมจะไปหาที่สู้อ่ะ นี่เหรอ โอเคนี่คือท่าเรือนะครับ Ferryman Battle Quest เนี่ย ไป หาปาร์ตี้ด้วยเหรอ อ่ะ สร้างปาร์ตี้ Battle เลือก Battle ความยาก normal โอเค ก็สร้างปาร์ตี้ใช่ไหม อ้าว สังงั้น โอเคครับเราก็มาอยู่ในเรือที่น่าจะ อ่าออกไปที่ dungeon นะครับ เกมนี้น่าจะเป็นเกมแนวลง dungeon นะครับไม่ได้เป็น มีแบบแบบที่ Open World ที่ player ทุกคนจะมาตี monster ใน map เดียวกันไม่ใช่นะลงเป็นปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยหรือมั้งปาร์ตี้ละกี่คนก็ว่ากันไปไม่รู้ว่าได้เยอะสุดกี่กี่คนนะครับโอเครู้สึกว่าเกมนี้จะใช้จอยเล่นได้นะเดี๋ยวผมลองเสียบจอยดูนะครับ ไม่แน่ใจว่าต้องออกเกมก่อน แล้วค่อยเข้ามามันถึงจะใช้จอยได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ตอนนี้ใช้ไม่ได้ผมก็จะใช้โหมดธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคเราจะไม่รอปาร์ตี้แล้วนะครับไปเลยแล้วกันคนเดียวนี่แหละ น่าจะไหวหรอกมั้งดันแรก ลองควบคุมตัวละครอ่า เรื่องพวกนี้ก็ เราก็เรียนมาแล้วตั้งแต่ ฉากโพโลกเมื่อกี้แล้วนะครับ อืม ทำไมเป็นหุ่นไม้วะเนี่ย จะกระจอกเกินไปไหม อืม โอเคตาย <laughs> เตะ โอเคเอา ลูกตุ้มเขามาใช้ ของพวกนี้ตีแล้วได้ของหรือเปล่าเนี่ย โอ้อะไรวะ มันคืออะไร อืมนี่ นี่นะ มันเหมือนจะกึ่งล็อกเป้าให้เองด้วยนะครับ อืมมันมันล็อกเป้าตัวที่อยู่ใกล้สุดให้นะครับถึงเราไม่หันหน้าไปมันก็ หันไปเอง เตะซ้ำ อะไรวะ ด้วยขวดเปล่า โอ้ จับไหมาได้ด้วยเอาเอาไหฟาดด้วยไห โอเคเจอตัวใหญ่ละ ฟาดด้วยไห ฟาดด้วยไห บล็อกไม่ได้เพราะไม่มีโล่ ตอนนี้เราถือไหอยู่ ไหไม่ไม่แตกด้วยนี่นะ เฮ้ยบล็อก ไม่เข้า อืมอืม อืมเตะซ้ำ บล็อกนี่นะ ไม่ได้กินหรอกครับ ถ้าขึ้นเตือนกันอย่างนี้โอ้ตีทะลุบล็อกได้ด้วยเว้ยตายเอา นี่บอสเหรอ <laughs> เดี๋ยวนะ จบครับง่ายเหลือเกิน โอ้เฮ้ยเราจะเก็บของเก็บไม่ได้หรอ ทำไมมุมกล้องเป็นอย่างนี้เดี๋ยวก่อน โอเคครับ นี่คือสรุปผลอะไรสักอย่างนะครับ สรุปผลเกี่ยวกับ การลงดันของเรา ไอ้เพชรเพชรนี่คืออะไร คือเงินเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ผมคิดว่าถ้าใช้จอยเล่นน่าจะได้อารมณ์มากกว่านี้นะ เกมสไตล์นี้นะครับ นี่อะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะ อยู่ดีชุดก็หลุด อะไรวะ อ๋อ นั่งครับ จมูกอยู่ในน้ำนี่หายใจออกได้ไงครับ จะเก่งเกินไปละ แต่มันน่าจะ หลุดมากกว่านี้นะ สังงั้น อ๋อ พอวิ่งออกมานี่ ชุดเด้งกลับมาเฉย อ๋อ เราพิงเสาได้ด้วยนะครับ ใกล้เสาเรากด E ถ้าเราพิงอย่างอื่นได้ไหม ไม่ได้ พิงได้แต่เสา วันนี้ก็เป็น close beta วันแรกนะครับ คนก็รู้สึกจะคึกครื้นพอสมควร นะครับ ไม่รู้มันมี อ๋อ นี่ channel ยี่สิบเจ็ดเลยนะ ถ้าเราอยากไป channel หนึ่งอะไรเงี้ย เอาไปได้ด้วย คนจะเยอะไหม channel หนึ่ง ก็ถือว่าคนเล่นเยอะนะครับสำหรับ closed beta วันแรกนะครับ หลาย channel เนี่ย คนเต็ม channel เลยนะครับ เต็มเมืองไม่ใช่เต็ม channel โอเค เดี๋ยวผมจะมาดูระบบอย่างอื่นบ้างนะ ตัวละครเราสามารถอัพ stat ได้ไหมอะไรเงี้ย มันเลเวลยังไม่อัพนี่ดีขึ้นเลย ไม่รู้ว่าอัพ stat ได้หรือเปล่านะครับ น่าจะอัพไม่ได้นะ อืม skill ก็จะปลดล็อกตามเลเวลหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เช่น skill นี้ก็ปลดล็อกตอนเลเวลแปดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า โอเค ที่นี่ใช่ร้านขายของหรือเปล่าวะ น่าจะเป็นจุดส่ง quest นะครับที่นี่ อ่า อยู่ดีก็ได้เสื้อนะครับ อ่า level up ได้เงินด้วย โอเค นี่น่าเป็นจุดส่ง quest นะครับ ไม่ใช่ร้านค้า โอเค เมื่อกี้ได้เสื้อมา อืม ทำไมพวกนี้เขามีชุดว่ายน้ำกันแล้ววะเนี่ย โอ้โห มีสัตว์เลี้ยงกันแล้วด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปการทดลองเล่น Vindictus นะครับในช่วง Closed Beta ผมก็ยังไม่ได้พูดถึงระบบของตัวเกมทั้งหมดนะครับ ขอเวลาไปศึกษาก่อนนะครับ ก็คือคลิปนี้เป็นแค่คลิปดูว่าพวกกราฟิก gameplay เป็นยังไงนะครับ ยังไม่ได้เจาะลึกเรื่องระบบ แล้วทำไมหมามันมาเห่าอะไรผมเนี่ย โอเคนะครับ ก็ ติดตามกันได้ในคลิปหน้า ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้นะครับ บายครับ